بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ โปรดให้ชีวิตของเราอยู่ในศาสนาของพระองค์ และได้โปรดให้เราใช้ชีวิตตามคันลองของศาสนาของพระองค์นะครับ พี่น้องครับรายการพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอาน วันนี้จะได้นำพี่น้อง มาพูดคุยกันพิสูจน์ความจริงกัน ในเรื่องของกำเนิดจักรวาล ซึ่งข้อมูลต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกไว้ในอัลกุรอาน พอมาถึงยุคของเราแล้ว นักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์ ยอมรับแล้วนะครับว่าข้อมูลที่มุฮัมมัด ที่เป็นศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ เป็นบุคคลที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ได้พูดเอาไว้เนี่ย เป็นจริงตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เป็นความจริงอย่างหนึ่งที่ ไม่มีนักวิชาการคนใดเขาปฏิเสธ นะครับ ผมกับอาจารย์ชรีฟนะครับจะได้พูดคุยกับพี่น้องในเรื่องนี้แล้วก็อาจารย์ชรีฟก็จะได้ให้รายละเอียดต่างๆ ที่เป็นข้อมูลอันเป็นประโยชน์กับพี่น้องในเรื่องกำเนิดจักรวาลนะครับขอเรียนเชิญพบกับอาจารย์นะครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์ครับครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ที่มาของข้อมูลอันเนี้ย
ครับผม
นั่นก็คือคัมภีร์อัลกุรอานเล่มนี้นะครับที่เป็น
ครับ
ข้อมูลที่จะให้เราในรายละเอียดต่างๆนะครับ
ครับ
ที่มาของคัมภีร์เล่มนี้ มาอย่างไร เชื่อถือได้ขนาดไหน เราได้พูดคุยกันนะครับในส่วนต่างๆที่เป็นรายละเอียดให้พี่น้องได้รับทราบแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันในข้อแรกเลย เกี่ยวกับเรื่องที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสไว้ในสุเราะห์อัลอัมบียะห์ อายะห์ที่ 30เกี่ยวข้องกับการกำเนิดจักรวาล
ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะครับตรงนี้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะได้ให้ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และมันมาสอดคล้องตรงกับสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานนะครับ อัลลอฮ์ได้ตรัสอย่างนี้นะพี่น้องว่า อะลัมยะรัลลซีนะกะฟะรู อันนัสสมาวาติวัลอัรฎิกานะตารัตกัน ฟะฟะตักนาฮุมา นะครับ และบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้น ไม่เห็นดอกหรือว่าแท้จริงชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน แต่ก่อนนี้เนี่ยรวมติดเป็นมวลเดียวกัน ทั้งชั้นฟ้าและแผ่นดินนะเคยอยู่เป็นมวลเดียวกันติดกันอยู่จุดเดียวกัน แล้วเราได้แยกมันทั้งสองออกจากกัน นี่คือจุดกำเนิดนะครับท้องฟ้าจักรวาลทั้งหลาย มาเป็นจุดกำเนิดที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นมวลเดียวกันนะครับแล้วเราก็แยกมันออกทั้งสอง นี่คือข้อมูลที่อยู่ในอัลกุรอาน ผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ชรีฟนะครับว่า ข้อมูลต่างๆที่กุรอานได้บอกเอาไว้ตรงนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับ บทพิสูจน์หรือข้อมูลต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์ออกมาอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับผมอาจารย์ซิดดีครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์นะครับจุดกำเนิดของจักรวาลที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์ซูเราะห์ที่21อายะห์ที่30 ที่อาจารย์ได้อ่านไปแล้วตะกี้ว่าอะวะลัมยะรัลลซีนะกะฟะรูอันนัสสมาวาติวัลอัรฎ์กานะตะรัตกันฟะฟะตักนาฮุมา
ครับ ครับ ครับ
บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธามิเห็นดอกหรือว่าอัลลอฮ์
อืม
ว่าชั้นฟ้าและแผ่นดิน
อืม
ในภาษาอาหรับเนี่ยนะครับคำว่า อัสสมาวาต
ครับ
ถ้าแปลตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
ครับ
สมาวาตบวกกันสมาแล้วก็อวาตสมาวาติวัลอัรฎ์สมาวาติวัลอัรฎ์นะครับ จะแปลว่าจักรวาลทั้งหมดรวมถึงโลกอยู่ในนั้นด้วย
อัลลอฮฺอักบัร
อันนัสสมาวาติวัลอัรฎ์อัรดุนเนี่ยก็คือโลก
ครับ ครับ
แต่ถ้าอัสสมาวาติวัลอัรฎ์ใช้คู่กันอย่างเงี้ยในภาษาอาหรับนะครับ
ครับ
ตามหลักการแปลตามวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องแล้วก็คือจะหมายถึงโลกและจักรวาลทั้งหมด
หมายถึงอัรดุนเนี่ยโลก
แล้วก็
สมาวาตก็คือ
ทั้งหมดจักรวาลเลยรวมอยู่ในนี้
มาชาอัลลอฮ์ ครับ
ติดกันอยู่เป็นเนื้อก้อนเดียว
สองคำเนี่ยแหละนะครับ
สองคำนี้แหละกานาตารถก้อนคือมันติดกันเป็นเนื้อก้อนเดียวเป็นมวลเดียวกัน
อืม
ฟาฟาตักนาฮูมาแล้วก็อัลลอฮ์ได้แยกมันออก
ครับ
ในวรรณกรรมอาหรับในยุคอดีตเนี่ย
ครับ
รถกอนเนี่ยเขาใช้กับการที่ สามารถใช้ได้กับการที่แม่เนี่ยตั้งครรภ์ลูก
อืม
แม่กับลูกเนี่ยเป็นรถกอน
มวลเดียวกัน
มวลเดียวกัน
ครับ
หลังจากนั้นเวลาแม่คลอดลูกออกมาตักนาฮูมา ฟาฟาตักนาแม่จับลูกนั้นแยกออกจากกัน
อ๋อ แยกจากกันแล้วอืม
แยกจากกัน เหมือนกันคำนี้สามารถใช้กับแม่ที่ตั้งครรภ์ลูกได้ด้วยเช่นเดียวกันหมายความว่าติดเป็นเนื้อเป็นมวลเดียวกันมาก่อนหลังจากนั้นคือแยกออกจากกัน
ครับ ในแง่ภาษาใช้ด้วยกันได้นะครับ
ในแง่ภาษานะครับแต่ว่าก่อนที่จะลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับอายะห์นี้ซูเราะห์อัลอัมบิยะห์ซึ่งเป็นบทหรือซูเราะห์ที่21อายะห์หรือองค์การที่
ครับ ครับ
30นะครับผมต้องการจะเกริ่น
อืม
ให้ท่านพี่น้องผู้รับชมรายการนี้เข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อนว่า อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
ในซูเราะห์ฟุสซิลัตซูเราะห์ที่41อายะห์ที่
อืม ครับ
53ว่าซนูรีฮิมอายาตินาฟิลอาฟากิวะฟีอัมฟุซิฮิม
อืม อัลลอฮฺอักบัร
ฮัตตายะตะบัยยะนะอันนะฮุลฮัก
อืม
นะครับอวลัมยักฟิบิร็อบบิกะอันนะฮูอะลากุลิชัยอินชะฮีด
ครับ
ก็คืออัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ความหมายว่าซนูรีฮิมอายาตินาเราเนี่ยจะเปิดเผยนะครับอายาตินาบรรดาสัญญาณต่างๆ
อืม
หลักฐานต่างๆที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของอัลลอฮ์เนี่ย
อืม ครับ
ฟิลอาในขอบฟ้าอันไกลโพ้นทั้งหลาย
ครับ
ในขอบฟ้าอันไกลโพ้นเนี่ยถ้าเราไปดูตัฟซีรคือหนังสือตำราที่ว่าด้วยการอธิบายกุรอานคือฟิลอาฟ้าก็คือในทั้งชั้นฟ้าและแผ่นดิน
จักรวาลทั้งหมดนะ
จักรวาลทั้งหมดอัลลอฮ์จะเปิดเผยให้เห็น
ครับ ครับ
ซานูรีฮิมซะจะเปิดเผยค่อยๆเปิดเผยไป นะครับสัญญาณต่างๆหลักฐานต่างๆที่อัลลอฮ์ต้องการจะยืนยัน
อืม ครับ
นะครับวะฟีอัมฟุซิฮิม แม้กระทั่งในสิ่งที่อยู่ในตัวเราอัลลอฮ์ก็จะเปิดเผย
อืม อัลลอฮฺอักบัร
ฮัตตายะตะบัยยะนะจนกระทั่งมันเป็นที่ปรากฏชัดอย่างแน่นอนแล้วอันนะฮุลฮักว่ากุรอานนี้คือสัจธรรมความจริง
อัลลอฮฺอักบัร
อวลัมยักฟิบิร็อบบิกะอันนะฮูอะลากุลิชัยอินชะฮีดยังไม่เพียงพออีกหรือที่อัลลอฮ์เนี่ย
อืม
จะเป็นพยาน
ครับ
ยืนยัน
ครับ
นะครับหมายความว่าไงอัลลอฮ์เป็นพยานยืนยันในหนังสือในตำราอธิบายอัลกุรอานได้อธิบายว่าอัลลอฮ์เป็นพยานยืนยันหมายความว่าการที่คนหนึ่งคนใดจะเป็นพยานคนคนนั้นจะต้องรู้เรื่อง
อืม ครับ
มีความรู้ในสิ่งนั้นถึงจะเป็นพยานได้
ใช่
นั่นก็หมายความว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพยานสำหรับทั้งหมดที่พระองค์ได้สร้างมายังไม่พอหรือที่อัลลอฮ์จะเป็นพยาน
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
อืม
ได้บอกไว้ในซูเราะห์ฟุสซิลัตซูเราะห์ที่41อายะห์ที่53 เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องจำอายะห์นี้ไว้ก่อน
ครับ อืม
เพราะว่าสาเหตุที่ผมยกอายะห์นี้เนี่ยจะมีคนที่ปฏิเสธกุรอานคนที่ว่าต้องการจะเล่นมุมเล่นแง่เนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวผมจะบอกเขาจะเล่นแน่ไงอาจารย์ซิดิก
ครับครับ
เราต้องเข้าใจกันว่าอัลลอฮ์บอกไว้แล้วคัมภีร์อัลกุรอานได้บอกเอาไว้แล้ว 1,400 ปีมีระบุเอาไว้ตั้งแต่ 1,400 ปี
อืม
นะครับในคัมภีร์อัลกุรอานว่าอัลลอฮ์จะเปิดเผยสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ในทั้งชั้นฟ้าและแผ่นดินให้เราได้เห็นทั้งผู้ศรัทธาและผู้ปฏิเสธศรัทธาจนกระทั่งมันเป็นที่ปรากฏแล้วว่ากุรอานเนี่ยคือสัจธรรมความจริงจนกระทั่งแม้กระทั่งในตัวเราอัลลอฮ์ก็จะเปิดเผยให้เห็นด้วย
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วจากอายะห์ตรงนี้แหละนะครับ
ครับ
เราสองคนก็จะได้นำมาพูดคุยกับพี่น้องทีละเรื่องทีละตอนนะครับเพราะว่า อัลลอฮ์จะให้เห็นสัญญาณต่างๆของพระองค์ในจักรวาลทั้งหลายนะมีอะไรบ้าง
ครับ
บนโลกของเรามีอะไรบ้าง
ครับ
ภูเขาเป็นยังไงฝนตกเป็นยังไง เรื่องน้ำจืดน้ำเค็มมาประจบกันแล้วมันไม่ปนกันมันเป็นยังไง
ครับ
หลักฐานเหล่านั้นเนี่ย ไม่ใช่นำเสนอหลักฐานที่คลุมเครือนะ
อืม
ตรงนี้พี่น้องต้องจำไว้นะว่าอายะกุรอานที่อาจารย์ได้ยกมาเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้เป็นหลักฐานที่คลุมเครือนะแท้จริงมันเป็นหลักฐานที่ชัดเจน
ครับ
แล้วในตัวของเรา
ครับ
มีหลักฐานอย่างไรเราจะค่อยๆพิสูจน์ไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับเชิญอาจารย์ต่อครับ
ครับ ทีนี้ผมจะยก กุรอานมาแล้วผมจะยกหะดีษคือคำกล่าววจนะคำกล่าวของท่านนบีมูฮัมมัด
ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอความสันติจงมีแด่ท่าน
ครับ
ระบุเอาไว้ตำราบันทึกคำกล่าวของท่านนบีแล้วสืบทอดสายรายงานอย่างที่เราได้เคยอธิบายไปแล้วว่าท่านศาสดาศาสนทูตมูฮัมมัดได้กล่าวเอาไว้จริงซึ่งท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าไม่มีนบีท่านใดนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยจะส่งสิ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันความเป็นนบีความเป็นศาสดาศาสนทูตให้กับนบีทุกท่าน
ครับ อืม ครับ อืม
และท่านนบีมูฮัมมัดศาสนทูตมูฮัมมัดก็บอกว่าฉันเช่นเดียวกันก็ได้รับหลักฐานสิ่งที่จะมายืนยันของความเป็นศาสนทูตของฉันนั่นคืออัลกุรอาน
อืม อัลลอฮฺอักบัร
หมายความว่าอย่างไร ศาสดาแต่ละท่านที่จะมาเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าเขาจะไม่มาเปล่าๆ
อืม
ประชาชนจะไม่เชื่อ
ครับ
ฉันได้รับการแต่งตั้งจากพระผู้เป็นเจ้านะท่านต้องเชื่อฟังฉันนะว่าอย่างนี้อย่างนี้ประชาชนไม่เชื่อ
อืม
แต่ก่อนที่เราจะให้คนหนึ่งคนใดเชื่อในสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราต้องมีหลักฐานยืนยัน
ครับครับ
ให้เขามั่นใจเขาถึงจะเชื่อในสิ่งที่เราพูด
หลักฐานตรงนั้นก็อยู่นี่พี่น้องครับ
ครับ
และไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่อักษรเดียว
นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์เป็นหลักฐานของท่านนบีมูฮัมมัดทีนี้คำถาม
ครับ
ต่างศาสนิก
นิดหนึ่งอาจารย์
ครับผม
ถ้าคิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วย
ครับ
วันนี้ผมเพิ่งสอนพี่น้องที่ในที่หนึ่งที่ผมไปบรรยายมาเนี่ยอาจารย์
ครับ
ผมอ่านให้เขาฟังว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาตุลกอด พี่น้องข้างล่างบอกอาจารย์อ่านผิดเนี่ยอ่านผิด
อะไรละติ้น
ต้องไล่ลาตินแค่ตี้กับตู้เท่านั้นเองนะเพราะวันนี้ไงแล้วกุรอานเปลี่ยนได้ไหมล่ะ
ครับ
ผมอ่าน
ขนาดชาวบ้านธรรมดาเนี่ยนะ
ธรรมดาเองนะอาจารย์แล้วก็กุรอานตอนนี้ถูกท่องถูกจำถูกบันทึกต่างๆมันไม่มีทางเลยที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นี่สิ่งที่มูฮัมหมัดนำมายังเหลืออยู่นี่
ครับ
แล้วเราจะได้พูดคุยกันนะครับ
ทีนี้ชาวต่างศาสนิกอาจจะนั่งถามว่า
ครับ
มูฮัมมัดบอกว่าโอเคศาสนทูตศาสดาแต่ละท่านที่มีมาก่อนอันนี้ได้รับสิ่งยืนยันในความเป็นศาสดาของเขา
ครับ
นะครับเอาเช่น ศาสดาโมเสสหรือมูซาเนี่ย
ครับ
เติบโตมาในท่ามกลางนักมายากล นะครับคนในสมัยนั้นมีความแบบอินมากนะครับมีความ
ครับ
หลงไหลมากในเกี่ยวกับมายากล
ครับ
อัลลอฮ์ก็ให้สิ่งที่มันไม่ใช่มายากลแต่มันเหนือมายากลมาให้มูซาหรือโมเสสพิสูจน์จนกระทั่งนักมายากลในสมัยนั้นเนี่ยต้องยอมศิโรราบต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเป็นประทานเป็นมุอญิซะห์สิ่งมหัศจรรย์ให้กับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามขอความสันติจงมีแด่ท่าน
อืม อืม ครับ
ดังที่กุรอานได้ยืนยันเอาไว้นะครับไบเบิลก็ได้กล่าวเอาไว้คัมภีร์ไบเบิลยืนยัน
อืม ครับ
ถึงนะครับปาฏิหาริย์ที่พระผู้เป็นเจ้าได้ให้กับโมเสสในสมัยท่านนบีอีสา
อืม
หรือพระเยซูที่เราเรียกกัน
ครับ
ในสมัยนั้นคนเนี่ยกำลังมีความเขาเรียกว่ามีความหลงไหลมากในด้านการแพทย์
ครับ
การรักษา
อืม
อัลลอฮ์ก็ให้สิ่งที่เป็นความมหัศจรรย์ผ่านท่านนบีอีสาหรือพระเยซูด้วยกับการรักษา
อัลลอฮ์
เช่นเอามือไปแตะบนคนพิการก็หายเอามือไปแตะบนคนตายคนตายก็ฟื้น
อืม เหนือการรักษาอาจารย์
เหนือการรักษา
ครับ
ทำให้คนยุคสมัยนั้นแต่ละท่านนบีเนี่ยได้เชื่อในความเป็นศาสดาเป็นศาสนทูตที่พระเจ้าส่งมา
ครับ ครับ
มอบแต่งตั้งให้เขาเป็นศาสนทูต
อืมอืม
มูฮัมมัดก็เช่นเดียวกัน
อืม
แต่คำถามคือท่านพี่น้องอาจจะถามว่าแล้วมูฮัมมัดบอกว่าท่านนบีศาสนทูตมูฮัมมัดบอกว่าท่านได้รับ กุรอานมาเป็นปาฏิหาริย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่จะยืนยันความสัตย์จริง
อืม
ถ้าอาจจะถามแล้วมันแปลก มันจะยืนยันสัตย์จริงตรงไหนหนังสือใครใครก็เขียนขึ้นมาได้
ครับ
ใครๆก็สามารถที่จะประพันธ์แล้วจะมาบอกแล้วใครจะเชื่อว่ามาจากพระเจ้ามันมีอะไรมหัศจรรย์
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงยกอายะกุรอานตอนต้นไปแล้ว
ครับ
ว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์จะเปิดเผยสัญญาณต่างๆเพื่อยืนยันสัจธรรมว่ากุรอานนี่คือสัจธรรมที่แท้จริงมาแมทช์กับคำกล่าวของท่านศาสดาศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าไม่มีนบีไม่มีศาสนทูตท่านใดได้รับการแต่งตั้งนอกจากอัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ยืนยันการเป็นศาสนทูตมาด้วยแต่สำหรับมุฮัมมัดคือกุรอานแมทช์กันว่ากุรอานจะต้องมีอะไรมหัศจรรย์แล้วอาจารย์
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
จะต้องมีอะไรละ
อืม
แล้วอัลลอฮ์จะเปิดเผย
ครับ
ก็แสดงว่าโอเคเรื่อยๆค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
อืม
เอาทีนี้ มีหะดีษหรือคำกล่าวของท่านศาสดา มุฮัมมัดศาสนทูตมุฮัมมัดอีกตอนหนึ่ง
ครับ
สืบสายรายงานไปแล้วเป็นสายรายงานที่เชื่อถือได้ว่าท่านศาสนทูตมุฮัมมัดได้กล่าวเอาไว้จริง
ครับ
ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันเนี่ยถูกให้ยาวามิอัลกาลิม
ครับ
ยาวามิอัลกาลิมหมายความว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้มอบยาวามิอัลกาลิมให้แก่ฉัน
อืม
คำถามก็คือยาวามิอัลกาลิมคืออะไรนักอธิบายที่มีความเชี่ยวชาญในการเข้าใจคำกล่าวของท่านศาสดา
ครับ
มุฮัมมัดศาสนทูตมุฮัมมัดเนี่ยก็อธิบายว่ายาวามิอัลกาลิมเนี่ยเช่นอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีเป็นนักอธิบายหะดิษตำราหะดิษเนี่ยได้อธิบายว่า
ครับ
ยาวามิอัลกาลิมก็คือกุรอาน
ฮัมดุลิลลาห์
ก็คืออัลกุรอานยาวามิอัลกาลิมมีความหมายว่า ถ้อยคำที่ใช้พูดเนี่ยสั้นกระทัดรัดแต่ความหมายนี่คุม
กว้างไกลมาก
กินความกว้างไกลมาก
ครับ
สามารถที่จะรองรับกับสิ่งใหม่ๆที่วิทยาศาสตร์ค้นพบได้ตามยุคตามสมัย
อัลลอฮฺอักบัร
เพราะฉะนั้นอาจารย์ซิดิถ้าอาจารย์อ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะ
อืม
และอาจารย์ไปดูข้อความที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนะ
ครับ
คืออัลลอฮ์จะใช้คำศัพท์
สั้นๆอืม
สั้นๆแต่ศัพท์แต่ละตัวที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็พิสูจน์ว่าเป็นจริง
อืม
อีกยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่วิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าแล้วก็พิสูจน์ก็เป็นจริงอีกคือความหมายในภาษาอาหรับเนี่ยคำคำหนึ่งเนี่ยมาอัลลอฮ์เหมือนท่านนบีได้รับจาวามิอันกาเลมคือคำเดียวแต่ความหมายนี่กินคุมความหมายกว้างมาก
ครับจะอยู่
สามารถที่จะ
กี่ยุคกี่สมัยก็ตามแต่ความหมายตรงนั้นน่ะ
ครับ
ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงและก็จะเข้าได้กับทุกๆสมัยด้วย
ทุกยุคสมัยที่วิทยาศาสตร์ที่ยืนยันแล้วว่าเป็นจริงเนี่ยค้นพบสิ่งต่างๆที่เป็นความจริงแล้วก็จะสอดคล้องกับกุรอานที่อัลกุรอานได้กล่าวเอาไว้ที่ผมต้องเกริ่นตรงนี้ก่อนก็เพราะว่า
ครับ อืม
ต่างศาสนิกหลายคนเนี่ยที่ตั้งแง่กับกุรอานกำลังจะบอกว่า คำศัพท์ที่คุณแปลเนี่ยคุณแปลเพื่อให้มันรองรับกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่ค้นพบคุณเอากุรอานบิดเข้าไปหาวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะสร้างความมหัศจรรย์ให้กับกุรอานของคุณ
อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
นี่คือข้ออ้างของเขา
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
ผมบอกไม่ใช่ อันนี้คือถ้าผมทำอย่างนั้นผมก็ไม่ยุติธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเราไปดูสิผมถึงอ่านอายะห์กุรอานให้อัลลอฮ์จะเปิดเผยสิ่งต่างๆที่เป็นความมหัศจรรย์
ครับ
ในขอบฟ้าทั้งชั้นฟ้าและจักรวาลอัลลอฮ์บอกไว้แล้วล่วงหน้า
อืม
นะครับและท่านนบีบอกปาฏิหาริย์คือกุรอาน ท่านนบีมันต้องรู้ไม่ใช่มานั่งพูดปาฏิหาริย์คือกุรอานและคนสมัยนั้นบอกหมายปาฏิหาริย์ไม่เห็นมีปาฏิหาริย์อะไรเลยมูฮัมมัดจะพูดให้เขาด่ากลับมาทำไมให้เขาบอกว่ามูฮัมมัดพูดอะไรไม่มีความหมายทำไมแสดงมันมีความหมาย
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ยาวามิอันกาลิมที่ท่านนบีบอกฉันได้รับคำพูดที่อัลลอฮ์ประทานมาให้คือคัมภีร์อัลกุรอานที่พูดแล้วเนี่ยกินความกว้างเพราะฉะนั้นท่านไม่สามารถที่จะมา โจมตีเราได้ว่า มุสลิมแปลกุรอานเพื่อให้ไปสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์จะได้สร้างความมหัศจรรย์ให้กับวิทยาศาสตร์
คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้พี่น้อง มันอยู่ตรงที่ว่าความหมายที่อาจจะคำหนึ่งมีความหมายหลากหลายเนี่ย
ครับ
ความหมายต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ในสำนวนภาษาอาหรับ เขาใช้ความหมายตรงนี้กับเรื่องอะไรเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าหากพิสูจน์แล้วว่าคนอาหรับเขาใช้กันจริง
ครับ
คำนี้มีความหมายว่าอย่างนี้ด้วยมีความหมายว่าอย่างนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
ก็ต้องยอมรับ
ต้องยอมรับ
ใช่ไหมฮะเพราะกุรอานเป็นภาษาอาหรับและเจ้าของภาษาก็คือพวกอาหรับ
ครับ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าความหมายของอัลกุรอานคำหนึ่งมีความหมายสองสามความหมาย ก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นถ้าเกิดเราไม่ยอมรับเนี่ยก็แสดงว่า เรื่องของภาษาอาหรับเนี่ยนะครับเราเองก็จะพยายามเฉไฉ
คือเราจะตั้งตัวเป็นผู้เก่งภาษาอาหรับได้เองแล้ว
อ่าใช่
คือเราไปตรวจสอบในพจนานุกรมในกอมุสพจนานุกรมในอดีตที่เขียนมาเป็นร้อยเป็นพันปีเนี่ยเราไปตรวจได้เลยว่าคำนี้ในกุรอานเนี่ยความหมายมันมีกี่ความหมาย
อืม ใช่
ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาแต่งศัพท์แต่งพจนานุกรมมาเพื่อให้มารองรับกับกุรอานไม่ใช่
ครับ
ท่านไปตรวจเอาพจนานุกรมที่แต่งโดยชาวคริสต์ก็ได้มี
อืมครับ
8-9 เล่มอยู่ผมมีที่บ้าน
อัลลอฮ์ครับ
นะครับชาวคริสต์เป็นคนแต่งเลยที่ภาษาอาหรับเราเรียกว่ากอมูสเนี่ยก็คือพจนานุกรมเปิดคำศัพท์เนี่ยเราไปตรวจได้เลยว่าคำนั้นเนี่ยที่กุรอานกล่าวไว้เนี่ยมีความหมายกี่ความหมาย
อืม อืม เอาละครับอาจารย์ครับเราพูดกันถึงเรื่องอายะห์หนึ่งนะครับที่บอกว่าแท้จริงชั้นฟ้าทั้งหลายไม่ถึงจักรวาลทั้งหมดรวมทั้งโลกเนี่ย
ครับ ครับ
กานาตารอตกอน
เนี่ยอัลลอฮ์เปิดเผยแล้ว
กานาตารอตกอนอัลลอฮ์กำลังจะเปิดเผยว่าทั้งจักรวาลทั้งหมดรวมทั้งโลกด้วยเนี่ย
ครับ
มันเป็นมวลเป็นสิ่งสิ่งเดียวกันจะใหญ่โตขนาดไหนนั้นวัลลอฮุอาลัม
ครับ
อัลลอฮ์ทรงรู้มันเป็นมวลเดียวกันหลังจากนั้นฟาฟาตักนาฮูมาเราได้แยกมันออก ตรงนี้นะครับมันสอดคล้องอะไรกับการกำเนิดจักรวาลอาจารย์ครับ
ทีนี้เรามาเริ่มกันครับอาจารย์ซิดดิ
ครับ
ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ หลักวิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยการ cosmology ก็เรียกการกำเนิดจักรวาล
ครับ
จักรวาลกำเนิดมาได้อย่างไร
อืม
ก็มีทฤษฎีต่างๆมากมายที่พยายามจะอธิบายว่าจักรวาลกำเนิดได้อย่างไรหนึ่งในทฤษฎี
อาจารย์ลองยกตัวอย่างทฤษฎีต่างๆเนี่ยผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันฮะเพราะว่าเคยอ่านมาเยอะ
ครับ ครับ
นะครับเกี่ยวกับกำเนิดจักรวาล บางคนก็บอกอย่างหนึ่งบางคนก็บอกอีกอย่างหนึ่งแล้วเผอิญ วิทยาการสมัยใหม่ที่ค้นพบเนี่ยมันมาสอดคล้องกับอัลกุรอานได้อย่างไรอาจารย์
ครับ คือผมจะยกทฤษฎีหนึ่งนะครับเอาทฤษฎีเดียวที่มีมาในอดีตตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นทฤษฎีที่สอดคือผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยอาจารย์
ครับ
แต่เชื่อในลัทธิพวกเขาเรียก materialism ลัทธิวัตถุนิยมเนี่ย
ครับ
จะ ชอบมากกับทฤษฎีการกำเนิดจักรวาลการกำเนิดจักรเขาจะไม่เรียกว่ากำเนิดจักรวาลตามทัศนะของพวกวัตถุนิยมเขาเชื่อว่าจักรวาลเนี่ยมีมาแต่ดั้งแต่เดิมไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีที่สิ้นสุด
อืม ครับ อืม
นี่เป็นทฤษฎีหนึ่งแต่ว่าทฤษฎีนี้ได้รับการหักล้างไปแล้ว
อ๋อ
มีทฤษฎีที่มีมาก่อนหน้านี้เป็นทฤษฎีไม่ใช่ความจริงต้องแยกให้ออกนะครับไม่ใช่ความจริง
อ๋อ อืม
เคยเชื่อกันมาก่อนว่าจักรวาลเนี่ยเขาเรียกเป็น eternal ภาษาอังกฤษ eternal คือถาวรดั้งเดิมไม่มีจุดเริ่มต้นมีมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วจะมีอย่างนี้อยู่ตลอดไป เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเขากำลังจะเอาลักษณะจักรวาลไปเทียบกับลักษณะของพระเจ้า
ครับ
คุณบอกพระเจ้ามีมาแต่ดั้งเดิมได้
อืม
จักรวาลก็มีมาแต่ดั้งเดิมได้ไม่แต่ต้องมีผู้สร้างเลย
เอา ใช่
ใช่ไหมอาจารย์เนี่ยเห็นไหมเข้าล็อกเขาเมื่อไม่มีผู้สร้าง
ใช่ครับ
มันก็สอดคล้องกับลัทธิ
อืม
ความเชื่อของเขาคือวัตถุนิยมไม่เชื่อในพระเจ้า
อืม
ไม่เชื่อว่ามีอะไรนอกเหนือจากวัตถุเท่านั้น
ครับ
ตรงนี้แต่ทฤษฎีนี้ได้รับการหักล้างไปด้วยกับการค้นพบกับของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่
ครับ
นะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ชื่อว่าอาโนเพนซิสนะครับอาโนเพนซิสที่ผมเตรียมข้อมูลแล้วก็
อืม ครับ
โรเบิร์ตวินสันซึ่งเป็นนักฟิสิกส์ที่ค้นคว้าในด้านฟิสิกส์แล้วก็มาได้รับ Nobel Prize
ครับ
รางวัล เกียรติยศอะไรเนี่ยแล้วก็ ออกมาเปิดเผยสิ่งที่เขาค้นพบว่า
อืม
จักรวาลเราเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นอาจารย์
ครับ
มันมีจุดเริ่มต้น มันมีจุดเริ่มต้นกับ ด้วยกับเขาเรียกว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดควบแน่นอย่างมหาศาลและมีความร้อนอย่างมหาศาล
จากจุดเดียว
เป็น จุดเดียวนะอาจารย์เนี่ยผมกำมือจุดจุดเดียวที่ควบแน่นอย่างมหาศาลแล้วก็มีความร้อนอย่างมหาศาล
ครับ ครับ
จากจุดจุดนั้นเนี่ย เกิดการระเบิดออกคลายตัวออกจากของจุดจุดนั้นคลายตัวระเบิดออกเขาเรียก Big Bang ในภาษาอังกฤษ
ครับ
Big Bang ระเบิดออกคลายตัวออกจึงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยจึงทำให้เกิดมี จักรวาลกาแล็กซี่โลกดวงอาทิตย์อะไรต่ออะไรกระจาย
อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมตรงที่ว่ามันระเบิดออกมาเนี่ย
ครับ
มันมาสอดคล้องกับอัลกุรอานที่บอกว่าฟะฟะตักนาฮูมา
ใช่
เราแยกมันออก
คือการนาตารถกรรถตอนคือติดเป็นเนื้อเดียวกันหมายความว่าทั้งจักรวาลทั้งโลกทั้งดวงอาทิตย์ทั้งกาแล็กซี่ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถูกควบแน่นอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ
กานาตารถกรเป็นควบแน่นเป็นเนื้อเดียวกันและวิทยาศาสตร์ก็บอกนี่คือเขาเรียก singularity single point ก็คือเป็นจุดจุดเดียวที่มีความควบแน่นอย่างมหาศาล
ครับ
หลังจากนั้นจุดจุดเนี่ย
อืม
นักวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้นะจุดจุดนี้ระเบิดมาได้ไงแต่เราอัลกุรอานให้คำตอบแล้วอัลลอฮ์เป็นคนที่ทำให้มันแตกออกมา
ครับ ครับ
แตกออกมาจากจุดจุดเดียวนะแตกออกมากลายเป็นโลกกลายเป็นจักรวาลกลายเป็นกาแล็กซี่ต่างๆตามความประสงค์ของพระองค์
ตามความประสงค์ของพระองค์อาจารย์ครับ อาจารย์เผอิญอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
เราจะได้คุยกัน กำลังเข้าถึงจุดนี้เลยนะครับ
ยังไม่หมดเรื่องนะ
เรานะครับยังไม่หมดเรื่องนะครับเราจะได้คุยกันในเรื่องนี้นะครับในครั้งต่อไปพี่น้องครับเพื่อที่จะให้เกิดมีรายละเอียดให้พี่น้องได้รับข้อพิสูจน์ได้มากที่สุดนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพี่น้องต้องจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์